วัสดีครับ ใครที่เป็น FC เกี่ยวกับ Bitcoin นะครับ วันนี้นะครับมีสโลแกนคำหนึ่งนะครับว่า Bitcoin คือเงินสกุลทางเลือกที่ดีที่สุด ไม่มีใครสามารถเอาชนะ Bitcoin ได้ และคำพูดนี้เป็นคำพูดของ Ray Dailo นะครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างสวัสดีครับ ใครมา ติดตามนะครับ หรือเป็น FC เกี่ยวกับ Bitcoin นะครับ มีคำพูดหนึ่ง เกี่ยวกับของ Ray Dailo นะครับ เขาพูดว่า Bitcoin นะครับ เป็นเงินสกุลทางเลือก ที่ดี ที่สุดนะครับ ในความคิดของเขา และไม่มีอะไรสามารถทำลาย Bitcoin ได้ โอ้ วันนี้เราจะมาแกะ2สาเหตุด้วยกันนะครับ จากคำพูดเขานะครับ ระหว่างเงินสกุลทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ และไม่มีอะไรสามารถเอาชนะ Bitcoin ได้ เหตุนี้มันเกิดจากอะไรนะครับ Ray Dailo นะครับ เราต้องแนะนำก่อนนะครับ สั้นๆนะครับ เราไปตามคลิปอื่นกันได้นะครับ Ray Dailo นะครับ เป็นเจ้าพ่อ Hedge Fund นะครับ CEO ของ Bridgewater นะครับ กล่าวว่า Bitcoin เนี่ยเป็นเงินสกุลทางเลือกที่ดีนะครับ ในระหว่างการสัมภาษณ์ของ CNBC นะครับ เขาได้กล่าวนะครับว่าเราต้องแยก2อย่างด้วยกันนะครับ 1คือ เงิน สกุลดิจิตัลนะครับ ที่มีอยู่แล้วที่เราเรียกว่า stable coin นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเงินสกุลดิจิตัลทางเลือกนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเงินที่ มีความเสี่ยงสูงนะครับ ไว้เก็งกำไรอย่างเช่น Bitcoin นั่นเอง นะครับ และการใช้เทคโนโลยีนะครับบล็อกเชนเนี่ย ทำให้ ทางเลือกของเงินสกุลตัวนี้นะครับ มันแตกต่างจากเงินสกุลอื่น ก็คือกลุ่มของ Bitcoin นั่นเองนะครับ Bitcoin คือการ พบกันระหว่างเงินสกุลทางเลือกและ ดิจิตอลนะครับ Ray Dailo กล่าวเอาไว้ และการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ ที่ Ray Dailo ได้อธิบายนะครับว่า Bitcoin เนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษนะครับ คือมันสามารถเป็นได้ทั้งสองอย่าง อันนี้ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าอันนี้เป็นคำพูดของ Ray Dailo นะครับ ว่า Bitcoin เนี่ยเป็นได้ทั้งเงินสกุล นะครับ เงินสกุลทางเลือกนะครับ และดิจิตอลนะครับ Ray Dailo กล่าวนะครับ และนอกจากนี้เขายังได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับ Digital Yuan นะครับ Digital Yuan เนี่ยมีศักยภาพนะครับในการแข่งขันกับ เงินสกุลหลักๆของโลกได้เลยนะครับหรือเงินสกุลดิจิตัลที่ใหญ่ที่สุดนะครับแต่หากว่าเงินสกุล Digital Yuan เนี่ยมันถูกยอมรับในระดับสากลและ Ray Dailo นะครับเขาก็ได้กล่าวเรื่องของ Digital Yuan นะครับว่าเสียดายนะครับว่า มันถูกใช้นะครับใน โลกที่ ไม่ได้เปิดกว้างนะครับไม่ใช่เป็นเสรีทางการค้าทางการเมืองต่างๆนะครับ ดังนั้นเขาบอกงี้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยดอลลาร์นะครับหรือ Digital Dollar ก็อาจจะเกิดขึ้นจริงก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าไอ้สองอย่างเนี่ยก็ไม่สามารถแข่งขันกับ Bitcoin ได้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันสามารถเป็นได้ทั้งสองอย่างนะครับถึงแม้ว่า Bitcoin เนี่ยจะมีความผันผวนมีความเสี่ยงสูงนะครับแต่เมื่อเวลา ถึงจุดหนึ่งนะครับมันก็สามารถเอาไปใช้ ในการ แลกเปลี่ยนสิ่งของได้เหมือนกัน วันนี้เราจะมาแกะประเด็นนะครับทีละประเด็นด้วยกัน นะครับ เราจะมาวิเคราะห์อย่างแรกนะครับเกี่ยวกับ Stable Coin นะครับที่ Ray Dailo นะครับเป็นคนพูดเอาไว้นะครับ Stable Coin นะครับจริงๆมันมีเงินสกุลนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับประเด็นที่2นะครับคือว่าไม่มีเงิน อะไรสามารถแข่งขันกับ Bitcoin ได้นะครับ ตรงนี้เขาบอกทำไมนะครับเพราะว่า Bitcoin เนี่ยเขาได้กล่าวนะครับว่า Bitcoin เนี่ย มันคือการพบกันระหว่างเงินสกุลทางเลือกนะครับและเงิน สกุล ดิจิตอลนั่นเองนะครับฉะนั้น Bitcoin เนี่ยมันสามารถเป็นได้ทั้งสองอย่างนะครับคือแล้วแต่ว่ามันจะขึ้นอยู่กับเวลาและจังหวะนะครับ Bitcoin เนี่ยสามารถเอาเงินตัวนี้นะครับไปสามารถซื้อรถซื้อบ้าน ซื้ออะไรก็ได้นะครับ และรวมถึงว่า Bitcoin เนี่ยมันเป็นเงินที่สามารถเอามาเก็งกำไรได้นะครับ แต่ว่าการใช้เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ทั้งสองอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลาของมันนะครับว่าในช่วงนั้นนะ Bitcoin มันมีความผันผวนมากหรือเปล่านะครับ Bitcoin มันเป็นอย่างไรครับ Ray Dailo นะครับเขาถึงให้ keyword กับเราตรงนี้นะครับว่า Bitcoin จะเป็นเงินต้นแบบนะครับ ของเงินสกุลดิจิทัลนะครับที่จะเป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับที่สามารถ นำเราเข้าไปสู่เรื่องของการ ใช้ เป็นระบบ BitPay นะครับหรือ Payment ในอนาคต อันนี้เป็น keyword อันแรกนะครับเป็นกุญแจดอกแรกเลย ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้ข่าวแล้วว่า จะไม่มีเงินสกุล Bitcoin อย่างเดียวแล้วนะครับที่ กระแสตอนนี้ที่เริ่มนิยมนะครับแต่เป็น Dogecoin นะครับที่อีลอน มัสก์เนี่ยพยายามที่จะทำให้เหรียญ Dogecoin เนี่ย มันมีคุณสมบัติหลายต่อหลายอย่างนะครับจากที่ได้ฟังข่าวมาแล้วนะครับว่าอีลอน มัสก์ก็พยายามทำให้เงินสกุลอย่าง Dogecoin เป็นทั้งเหรียญมีม เป็นทั้งเหรียญพื้นฐานพวกตระกูล Altcoin นะครับและเป็นทั้งเหรียญที่มี เรื่องของ Stable Coin สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับในอนาคต ว่าความจำกัดหรือคำจำกัดความของ Bitcoin นะครับและเหรียญพวกดิจิตอลทางเลือกพวกนี้ มันอาจจะ ไปได้มากกว่านี้ และคำนิยามและคำจำกัดความ มันจะกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่ง Ray Dailo ได้พูดเอาไว้นะครับเป็นบทบาทที่สำคัญซึ่งมันจะดูเหมือนว่า เขากำลังชูประเด็นเพื่อให้ตลาดของ Bitcoin ในตอนนี้นะครับมันกระเตื้องขึ้นมานะครับก็พยายามที่จะดันราคาตลาดของ Bitcoin แต่นี่ก็เป็นกลไกอันหนึ่ง ของณตลาดตอนนี้นะครับที่ พวกมหาเศรษฐีต่างๆก็พยายามที่จะทำให้ Bitcoin มันราคาขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจและน่าทำประเด็นมากนะครับคือเรื่องของ เหรียญนะครับ ของ เงินสกุลดิจิตอลทางเลือกนะครับมันจะสามารถที่จะเพิ่มคำนิยามนะครับหรือเพิ่มรูปแบบของมันได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งในอนาคตเราต้องไปดูความท้าทายอันนี้นะครับที่อีลอน มัสก์จะทำให้เหรียญ Dogecoin เนี่ย มันเป็นเหรียญทั้ง3ประเภท ซึ่งการตีโจทย์อันนี้ มันจะสามารถทำได้ดีขนาดไหนซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เห็นภาพนะครับว่าอีลอน มัสก์เนี่ย จะสามารถทำออกมาได้ยังไงบ้างนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราต้องมาติดตามกันเพราะกระแสตอนนี้ เรื่องเกี่ยวกับ สินทรัพย์ ดิจิตอลนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของ ทรัพย์สินตัว ในกระดานเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญต่างๆเนี่ยจะขึ้นหรือจะลงแล้ว แต่ในอนาคตนะครับมันจะเป็นเหรียญที่สามารถที่จะใช้งานได้ครบทุกด้าน อย่างที่อีลอน มัสก์เคยพูดเอาไว้น่าสนใจมากๆนะครับถ้าเกิดเรามองในมุมเดียวนะครับเราก็อาจจะมองเรื่องของราคา แต่ผมคิดว่านะครับในการตีความของผมเองอาจจะผิดได้นะครับว่าอีลอน มัสก์ นะครับและก็บรรดามหาเศรษฐีนะครับระดับโลกอย่าง ไมเคิลเซเลอร์นะครับ CEO ของ MicroStrategy ก็เคยพูดเรื่องนี้ไว้เหมือนกัน Ray Dailo ก็เคยพูดเรื่องนี้ไว้เหมือนกัน อีลอน มัสก์ก็พูดเรื่องนี้ไว้เหมือนกัน ซึ่งเป็นคอนเทนต์ก้อนเดียวกันนะครับ ฉะนั้น ในอนาคตของเหรียญพวกนี้นะครับ มันจะเกิดอะไรก็เกิดขึ้นได้ และมันจะเป็นอะไรมันก็เป็นขึ้นได้ ฉะนั้น น่าติดตามมากๆเลย นี่ไม่ใช่แค่สงครามราคา แต่เป็นสงครามของ ความสามารถหรือศักยภาพของเหรียญ นะครับสำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี ได้ทุกสัปดาห์เลยทีเดียว เราจะมีการอัปเดตกันตลอด และในวันนี้นะครับ เรา จะฝากท่านผู้ชมถึง 4 ช่องทางด้วยกัน คือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่มนะครับ Line กลุ่มของเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ กลุ่มนี้นะครับสามารถหาได้ที่ในแถบชุมชนนะครับถ้าหาไม่เจอนะครับ ก็ใต้คลิป ถ้าไม่เจอก็มาทักเราสักช่องทาง สำหรับวันนี้นะครับ ก็กลุ่มนี้เราก็ขอฝากเอาไว้นะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวช่วยสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ และก็ต้องการหาความรู้เหรียญต่างๆเพิ่มนะครับ ในการที่ขยายพอร์ตในการลงทุนของท่านนะครับ เพราะว่าเราทำคลิปพวกนี้มาเราไม่ได้ตั้งใจที่จะโจมตีเหรียญอื่นๆนะครับ แต่เราตั้งใจที่จะให้ บรรดาคนที่ เทรดนะครับ ในกระดานเทรดคริปโต ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ หรือขาดทุนหรือติดดอยจนไม่สามารถแก้ไขได้นะ สำหรับวันนี้เรา ขอกราบสวัสดีครับ